แต่งหน้าพี่ช่างก็จะ happy มากๆค่ะ เห็นว่าเงินหมดเลยติดเงินช่างแต่งหน้าบ้าง เคยติดเงินช่างแต่งหน้าบางอย่าง <laughs> ประจำ <laughs> พี่อยู่ไหม <laughs> ติดเงินประจำ <laughs> คือ <laughs> ติดเงินประจำค่ะ แบบว่า <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้จะไม่มีเงินใช่ไหมทุกคน คือโทรศัพท์เครื่องนี้หนูจะไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ย เพราะว่าเงินเดือนก็จะอยู่อีกเครื่องนึงอะไรเงี้ย หนูก็จะแบบไม่ได้เอาโทรศัพท์มาก็แบบ ติดตังค์ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหนูโอนให้นะ <laughs> ปกติได้สับจากโมนี่ค่ะ <laughs> ความลับนางฟ้ากระเช้าต้องมาแหละ จุดนี้ใช่ <laughs> คือต้องมาแบบ คือทุกครั้งถ้าเวลาจะอยากจะแบบว่าหน้าฉ่ำหรือแบบออกงานแล้วหน้าสวยๆต้องนี่เลยค่ะ กำลังจะอยากไปเรียนแต่งหน้ากับพี่เขาอยู่ เส้นก่อนงวดหน้าค่อยจ่ายใช่ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ใช่ <laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแถมแบบยังไม่จ่ายก็เรียกตัวรอบต่อไปด้วย <laughs> แบบไปแต่งอีกรอบก็ค่อยแบบเหมารวมจ่ายพร้อมกันทีเดียว คิดถึงน้องฮูมาก ฟันแฟร์ได้ยัง ว่าแต่ของขวัญได้ยังหรอ น่าจะกำลังได้นะคะ น่าจะกำลังจะได้ ใช่ ไม่หนีไม่จ่าย ว่าอะไรที่อาสาไปปรัชญาลูกหนี้ ใช่ค่ะ ไม่มันถึงช่วงเวลาที่เราสนิทพอตัวแล้วไง ก็เลยมันจะมาถึงจุดที่แบบ แต่ว่าแบบอย่างหนูไปเกาหลีหนูก็ซื้อของกลับมาฝากพี่เขา เพราะว่าพี่เขาแบบให้พวกเราเยอะเกินไป <laughs> เกินไปที่แบบไอ้นี้จริงๆอะไรเงี้ย <laughs> ใกล้สิ้นเดือนแล้ว เดือนนี้พิเศษค่ะ <laughs> สิ้นเดือนนี้พิเศษมาก <laughs> สงสารช่างอะ แต่เวลาฮูเปแพนงานไหนแต่งหน้ากับพี่เขาคือรู้เลยฉ่ำมาก ใช่เขาจะมีลายเส้นของเขา แล้วหนูก็จะมีลายเส้นของหนูที่หนูพยายามก๊อปเขาอยู่แต่ว่ายังก๊อปไม่เหมือน ฝึกอยู่ค่ะ แฮชแท็กชื่อฮู ต้องบอกพี่เชอร์สู้ๆนะทำงานกับหนู <laughs> คือแบบมันมีวันหนึ่งทุกคนคือพี่เชอร์ทักไลน์หนูมาอะไรเงี้ย แล้วหนูไม่ได้ตอบเพราะว่าหนูเปิดโหมดพระจันทร์ไว้ แล้วหนูก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างล่างที่หอ แล้วเหมือนแบบเขาน่าจะส่งมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ย จนเขาแบบ unsend ไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาลงมาเจอหนูข้างล่างแล้วเขาแบบว่าทำไมไม่ตอบไลน์พี่เลย หนูขอโทษค่ะ หรือแบบบางทีถ้าเกิดหนูอยาก switch down ตัวเองอะหนูก็คือสวิตช์ตัวเองเลยปุ๊บ หาย คือแบบ <laughs> สิ้นเดือนนี้แน่ <laughs> ใช่ พี่ฮุบชอบเรียนวิชาอะไร ไม่ชอบเรียนค่ะ <laughs> ชอบเรียนวิชาพละค่ะ PE ชอบ PE มาก สนุกมากที่สุดในโลก จะจ้างยังไงล่ะช่างแต่งหน้าเธอจ้างได้ค่ะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้คอนแทคเขาอยู่แล้ว จ้างได้แต่ว่า อย่าจ้างทับหนูนะ คือแบบทุกคนมันคือแบบหนูต้องการตัวเขามากจริงๆแบบที่ว่าสมมติว่ามันมีงานเร็วๆนี้อะค่ะทุกคนที่แบบว่า เหมือนแบบหนูอยากจ้างให้พี่เขามาแต่งหน้าให้หนูอะไรเงี้ย แล้วเหมือนพี่เขาไม่ว่างแบบติดกองถ่ายตั้งแต่แบบ8 โมงเช้าจนถึง ไม่8 โมงก็ตี 5ทุกคน จนถึงแบบดึกเลยอะไรเงี้ยจนหนูแบบบอกพี่เขาว่าหนูแต่งตอนตี 3ก็ได้ค่ะ แล้วแบบพี่เขาก็แบบไหวไหมแบบหนูไหวไหมเลยหนูก็ถามพี่เขาว่าแบบพี่ไหวไหมคือหนูไหวได้แต่ว่าแบบอยู่ที่พี่เลยเพราะว่าพี่ต้องทำงานแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสู้มากทุกคนเลยแบบได้ไม่เป็นไร <laughs> ก็เลยนี่ค่ะต้องแต่งหน้าตอนตี 3มันจะมีตอนคอนเสิร์ต พี่เชอร์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปหนูก็แต่งหน้าตอนตี 3ทุกคนเพราะว่า เหมือนแบบว่ามันจ้างช่างนอกมาเองไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องแบบว่าก็เลยต้องไปจ้างช่างเองอะไรเงี้ยไปแบบคือให้มันต้องใช้ช่างที่นี่อะไรเงี้ยแต่หนูว่ามีช่างประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่เหมือนแบบครั้งนี้เขาไม่ได้มาอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าจ้างเขาแยกอะไรเงี้ยก็คือต้องไปแต่งหน้าตอนตี 3ค่ะทุกคน เพื่อที่ว่าจะมาขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าเขามีนัดซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็เวลามันไม่ได้ก็เลยต้องแต่งหน้าตอนตี 3ทุกคนจำได้ตอนนั้นคือแบบ ตี 3มานอนอยู่บ้านพี่ช่างแต่งหน้า <laughs> ให้พี่เขาแต่งหน้าให้ใช่ แค่รับความสวยนะคะบางคนก็ต้องแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5แล้วใช้หน้าตอนเย็น แล้วมีช่างคนเดียวที่แต่งหน้าหนูได้จริงๆเพราะว่า หน้าหนูแบบว่าเรื่องมากอะหน้าหนูแบบเรื่องมากคือหนูเกรงใจช่างคนอื่นมากๆถ้าเกิดแบบต้องบอกว่าหนูไม่เอาแบบนี้นะคะหนูอะแบบอะไรเงี้ย คือเขาจะแบบรู้แล้วว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบหาโทนสีใหม่ๆที่ทำให้หนูรู้สึกว่าอันไหนมันเข้ากับหน้าหนูมากขึ้นด้วยค่ะ <laughs> ที่นี่คือดอกไม้จริงค่ะ แต่ช่างไม่ได้นอน ชอบสีผมตัวเองตอนนี้มากเลยอ่ะทุกคนมันแบบมันละมุนอ่ะ ใช่เขาคิวแน่นมากทุกคน เพราะฉะนั้น จ้างได้ จ้างได้ แต่ว่า นี่ก็พยายามแต่งหน้าเอง วันนี้ขนตาก็แทงคิ้วอยู่นะคะ ช่วงนี้ได้ดูคนนั้นไหม ดูทุกคืนเลยค่ะทุกคน ชอบดูมาก ตอนนี้ดูถึงปี 20 แล้ว ตอนที่ประมาณ 998 ค่ะ มีไงจำได้ด้วย พี่ยงจะใส่ชุดไทยแบบไหนสีอะไรนะ อยากเห็นแล้ว อยากเห็นแล้วก็ต้อง วันนี้เจอที่งานเธอตลกมากน้อง หนูตลกเหรอคะ หนูตลกเหรอ หนูตลกแต่ไม่ตลอด หนูตลอดแต่ไม่ตลก ตลกไม่ตลอด ตลอดไม่ตลก ไปคุยอะไรอะรอก่อน เห็นหูผมสั้นบ้าง โหไม่ไหวจริงๆเลย ทุกคนมีเรื่องอยากจะพูด <laughs> คือตอนนี้หนูว่าชอบงาน artwork ของคนคนหนึ่งมาก ซึ่งแบบว่าความเขาเป็นคนไทยแล้วก็เขาแบบทำผลงานแบบ painting แบบประมูลใช่ไหมทุกคน ซึ่งหนูอะใช้ acc หลักหนูอะทักไปติดต่อเขาเลยว่าแบบ เขาแบบรับทำแบบที่ไม่ที่แบบ request ไหมว่าแบบว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย คือตัวละครเด่นของเขามันคือแบบ ผีที่แบบใส่ผ้าคลุมอะ ผ้าคลุมสีขาวทุกคนหนูชอบมากค่ะทุกคนหนูอยากได้มาก แต่ว่าหนูไม่มีปัญญาไปประมูลกับเขาอะทุกคน อ๋อ รับเรื่องน้องเป ใช่ที่มีไฟนิดนึงด้วยอะทุกคนหนูชอบมาก น้อยอ่ะ Official เตรียมให้ค่ะชุดไทย ต้องรอดูนะคะ อืม collab BNK หมายถึงอะไรนะคะ จริงๆก็แอบ ไลฟ์อยู่จ้า
Sorry, do you have a ผ้าเช็ดตัว
Yes, I do. Open the yeah.
Yeah, I'm stealing.
Sure.
Cheers. Good night.
Is there any? No, you take two?
That's for Dad.
Oh, okay.
Good night.
Okay. I'm gonna buy more then.
Yeah.
เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ต้องรีบนอนเพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้าอีกแล้ว นอนดึกมาทุกวันเลยค่ะทุกคน มอลลี่เรียกเพื่อนมากี่ตัวแล้ว ตอนนี้มีมอลลี่แค่สี่ มีแค่สี่ กัน งงกับเปซับไทย please ได้ยินเสียงพี่หนูร้องเพลงด้วยนะ ผมยังสะสม Cry Baby ไหมครับ หนูไม่ได้สะสม Cry Baby นะคะ จริงๆแล้วหนูสะสมมอลลี่เฉยๆ แต่ว่าน้องคนนี้น้องมิชาให้มาค่ะ น่ารักมาก ซึ่งจะเป็นตัวเดียวที่หนูสะสมเพราะน้องน่ารักมาก อย่าเพิ่งซื้อลาบูบูนะ ห้ามซื้อมาให้ซื้อ ทุกคนลาบูบูสีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ แต่ลาบูบูสีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน มันน่ารักแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะลาบูบูสีชมพูมัน เคยเห็นไหมทุกคนใน TikTok อ่ะ มีคนซื้อที่คาดผมให้น้องลาบูบูอ่ะ น่ารักมาก นี่จะซื้อลาบูบูให้เหรอคะ <laughs> มันมีมอลลี่ที่ไม่ถึง 3,000 ไหมคะ <laughs> มัน เอ้ย มันมีคนนึงเคยมาถามหนูว่าสามารถส่งรองเท้าแยกข้างได้ไหมคะทุกคน ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนแบบหนูอ่ะก็เอาไปถามพี่เชอร์ว่าแบบพี่เชอร์มีแฟนคลับหนูอยากส่งรองเท้าให้ แต่เขาบอกว่า ส่งมาทีละข้างได้ไหม <laughs> จะบอกไม่ได้ค่ะ แล้วหนูก็เลยเสนอไปว่าอะสมมุติว่าเขาส่งข้างหนึ่งให้หนูแล้วส่งอีกข้างหนึ่งให้ member อีกคนหนึ่งแล้วค่อยให้มารวมกันอะไรเงี้ยได้ไหม เขาบอกไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สมมติว่าซื้อมอลลี่ก็หักหัวน้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่คนนี้นะโอ้โหลาบูบูสีชมพูมันน่ารักมากจริงๆนะไม่เห็นหรอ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  ลาบูบูสีชมพูน่ารักมาก ลาบูบูสีชมพูน่ารักอ่ะ <laughs> แต่ว่าแอดเอพูดเล่นๆว่าถ้าจะพยายามขนาดนั้นก็มาสิ <laughs> เห็นแล้วแล้วเรากัน ลาบูบูสีชมพูเหรอ ลาบูบูสีชมพูเหรอ ไซส์ไหนคะลาบูบูสีชมพูมันมีหลายไซส์นะ ส่งเขาให้ได้ถ้าไม่เกินราคา 3,000 บาทค่ะทุกคนส่งของอะไรก็ได้ให้ไม่เกิน 3,000 บาทค่ะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่า มันแบบว่าไปทำให้แบบว่ามันลำบากหรือต้องไปอดข้าวอดมื้อกินมื้อเพื่อที่ส่งของมาให้แล้วมันไม่จำเป็นไม่เป็นไรเลยทุกคนแบบมันไม่เป็นไรเลยนะทุกคน จริงเหรอ จริงเหรอ ห้ามหลายอย่างอยู่นะหมายถึง Cry Baby ก็เพิ่งส่งไปจริงเหรอคะเฮ้ยอยากเปิดแล้ว แบบถ้าเป็นตัวเล็กอะส่วนมากถ้าใครซื้อมาให้อะหนูก็จะเก็บไว้นะคะไม่ใช่ว่าจะทิ้งน้องนะทุกคนแต่ว่าหนูจะไม่ซื้อเองหนูจะไม่ได้นิยมซื้อเองนะคะ เพราะว่าหนูจะเก็บตังค์ซื้อตัวใหญ่อะค่ะ <laughs> ก็เลยจะไม่ได้แบบเอาเงินไปซื้อตัวเล็กนะคะจริงๆแบบ Powerpuff Girl คืออยากได้ทั้งเซตมากทุกคนแต่แบบหนูอยากเก็บตังค์ไว้ซื้อตัวใหญ่มากกว่า อ๋อห้ามส่งใช้ของกินเครื่องสำอางใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าเป็นของที่เข้าใจได้นะทุกคน เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ย ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับพวกเรา แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับแบบศิลปินเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เข้าใจได้ค่ะ มันก็อันตรายมากๆจริงๆ เธอเปิดด้วยตัวแพงตัวนี้เหรอ มันเป็นตัวที่น้องมิชาอยากได้มากทุกคน แต่หนูเปิดได้ <laughs> ตัวเล็กไม่เก็บเก็บตัวใหญ่เลย เก็บตัวใหญ่เพราะว่ามันต้องใช้เงินจำนวนมากในการสะสม มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ appreciate แล้วก็แบบทุกคนเลิกส่งมอลลี่ 400% มาให้หนูดูได้แล้ว หนูอยากได้ ยังไม่มีตังค์นะคะ เดี๋ยวไว้ก่อน ตัวนี้แพงสุดเหรอ โอเค เดี๋ยวรักษาน้องดีๆก่อน ทำไมห้ามส่งเครื่องสำอาง เพราะว่าในเครื่องสำอางแบบว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ หรือว่าอยากให้เราแพ้หรืออะไรเงี้ย เขาก็อาจจะใส่สารอะไรลงมา หรือว่าอาจจะพ่นอะไรลงมาทำให้ เราใช้แล้วเราแพ้ได้อะไรเงี้ยค่ะ สมมติในลิปสติกอะไรเงี้ย เขาอาจจะแกะแล้วก็หยอดอะไรลงไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่กันไว้ก่อนดีกว่าต้องมาแก้ที่หลังค่ะ เพราะว่าใบหน้าของเราก็เกิดมามีแบบนี้ได้ครั้งเดียวทุกคน เราไม่สามารถเกิดมาแล้วมีใบหน้าแบบนี้ได้หลายครั้ง ใช่ค่ะ มีตู้เก็บแล้วค่ะ กำลังอยากย้ายน้องมอลลี่หนูไปอีกที่หนึ่งมากทุกคน แต่ว่าไม่อยากย้าย เดี๋ยวเอาตัวเล็กไปสะสมตรงนั้นแทน แพ้ ใช่ จริงก็ใช้ใบหน้างอกงาน งอกงานเลยเหรอ หน้าตาต้องใช้ทำมาหากินค่ะ เพราะฉะนั้น คือเครื่องสำอางอยากได้มาก พูดจริงๆอยากได้มากๆค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้ามองอีกมุมมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ปลอดภัยจริงๆ ใช่ ห้ามอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าด้วย ก็อาจจะไฟฟ้าลัดวงจรได้ ส่งแปรงสีฟันได้ค่ะ แปรงสีฟันส่งได้ น่าจะได้นะ กระเบื้องไส้ครีมนี่คือแบบแปลกที่สุดที่เคยเจอมาแล้วเนี่ย ไม่สั่นอันตราย กินยาแก้แพ้ด้วยนะคะ อยากส่งสายชาร์จให้หนูด้วยเหรอ <laughs> เออหนูขาดสายชาร์จด้วย จริงๆแล้ว ส่งอะไรให้น้องฮูป3 ขวบนี้นะ น้องฮูปเลี้ยงง่ายค่ะ ส่งอะไรมาให้น้องฮูปก็ได้ค่ะ น้องฮูปเลี้ยงง่ายหมดทุกอย่างเลยค่ะ อยากรู้มากใครเป็นคนส่งกระเบื้องไส้ครีม creativity คือแบบลอย อ๋อ มีสายชาร์จที่เป็นใครไม่มีหรอ ของล่าสุดที่ต้องส่งผ้าเช็ดตัว ทุกคนถ้าใครจะส่งผ้าเช็ดตัวต้องเป็นลายของซาริโอนะคะ หนูใช้แต่ผ้าเช็ดตัวลายซาริโอนะทุกคน <laughs> ไม่ได้บังคับ แต่ว่าปกติใช้ผ้าเช็ดตัวแต่ซาริโอ ใครอยากซื้ออะไร อยากซื้ออะไร มาถามหนูก่อน <laughs> เดี๋ยวส่งเสื้อตัวใหญ่ๆให้น้องโฮมได้เลยค่ะ เมย์ไม่รู้หรอกว่าใครส่ง ไม่น่ารู้นะคะ ปกติไม่น่ารู้กันนะคะ เพราะว่ามันก็จะมี safety อะไรหลายๆแบบนะคะ ส่งสติกเกอร์ว่าอุ้ย ขอบคุณครับ แต่ของที่แฟนคลับส่งมาหนูก็จะเก็บไว้นะคะ ทองห้ามลองเด็ดขาด มันมีต่างหูนี้หนูซื้อมาทุกคนแพงมาก แต่คือหนูไม่ได้ใส่เลยอะเพราะว่า ยังหาวันที่เข้ากับน้องไม่ได้ ซานริโอชอบ My Melody ค่ะ ดีแล้วที่บอกจะได้ซื้อกันทั้ง slipper ไซส์อะไรสิ่งที่อยากได้คือไดสันรุ่นใหม่ที่เป็น ไดแล้วหนีบตรงเลย แต่ว่า มันฝากไม่ได้นะสิ <laughs> ไม่ไปนอนเหรอไม่ไปนอน ไม่ไปนอนจ้ะ ขายต่อ คือ มันเกิน3,000นะเธอ <laughs> ใช่ เอาแบรนด์ ซื้อนี้มา ทุกคนมันมีเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นที่หนูอยากเอาไปขายมากค่ะ ไม่รู้เอาไปขายยังไงได้บ้างดี มีใครรู้ที่ที่แบบรับซื้อเสื้อผ้าไหม มันเลิศ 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 ไม่ใช่ว่าข้างน้องดีกว่ารุ่นเก่าอยู่ คือมีแล้วเหรอ หนูน้อยมาก มันยังไม่เข้าประเทศไทยเลยค่ะ อุ๊ย ทุกคน แล้วใน TikTok เธอรวยแน่ ใน TikTok มันไลฟ์ไม่ได้ค่ะ เปิดได้ขายของไง หรอ ฝากพี่เชอร์ขาย อุ๊ย พี่เชอร์จะไปขายเหรอคะ มันมีแบบที่มารับเหมาอะไรอย่างงี้ปะคือหนูขี้เกียจส่งขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบหนึ่งทีจบ จริงๆตอนมาซึรีก็แอบมีความรู้สึกว่าเอาเสื้อไปประมูลได้ไหมแต่ว่ามันก็ดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ น้อยไหมคลิปนั้นที่ต้องลบจริงๆหนูแค่แบบบอกให้แฟนคลับรับรู้เฉยๆค่ะไม่ต้องไปบอกให้ใครลบก็ได้นะทุกคนคือก็ไม่ได้นอยค่ะก็เข้าใจได้มันเป็นความผิดหนูเองที่หนูแบบว่าเลือกลงแพลตฟอร์มอื่นก่อนไม่ได้เลือกลงแพลตฟอร์มนี้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็อย่าเต้นเพลงอื่นก็ได้ <laughs> อย่าเต้นเพลงอื่นก็ได้ไม่เป็นไร ก็ไปวางที่ปัด น้องฮูมีแต่เสื้อตัวจิ๋วไม่จริงค่ะ พี่ซื้อเกมแม่เหล็กมาเล่นตามแม่ที่ทำ <laughs> ดีไหมคะ มามาโมนาลิซา เต้นเพลงเดิมชุดใหม่ดิ หมดแล้วค่ะไม่มีชุดแล้ว <laughs> แต่ว่าวันที่ไปงานก็ถ่ายกับก็ได้เกียรติได้เกียรติถ่ายร่วมกับคาร่านะคะเดี๋ยวค่อยมาปล่อยให้ทุกคนดู ถ้าคนปล่อยเสื้อผ้าต่อนนี้ เฮ้ยเราแกล้งทำเป็นไลฟ์นี้ไลฟ์ขายของได้ว่าจริงๆแบบว่าไม่ใช่ มันมีเยอะมากทุกคน เฮ้ยจริงมันมีเทคอื่นนะ อุ้ยทองร้องเดี๋ยวไปซื้อ สกูบ้า สกู บ้า ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรนะ ตัวจริงน่ารักมากขอบคุณค่ะ จะได้นอนกี่โมง นั่นสิ เพื่อนที่มอขายเพื่อนก็น่าจะไม่ช่วยค่ะ อ๋อสิงคโปร์ นั่นสิซื้ออะไรดี อะไรอ่ะ Happy Happy we day คือถ้ามันไลฟ์ขายของได้ก็อยากไลฟ์เหมือนกันทุกคน มันทำไม่ได้นะคะซึ่งเข้าใจได้ เห็นครั้งนี้ได้ฝากน้อง ไม่ได้ฝากค่ะ น้องไปเที่ยวเหรอ แต่แปลกใจมากที่น้องไปเที่ยวคือมันเป็นเที่ยวของบริษัทหรือว่าเที่ยวเอง ปกติไม่เคยเห็นคนนี้ไปเที่ยวเองเลยอะ ปกติไม่เคยเห็นคนนี้ไปเที่ยวเองเลยอะทุกคนก็เลยแบบแปลกใจนิดหน่อย ดีใจอะ อยากให้น้องคณิงไปเที่ยวเยอะๆ อยากให้น้องคณิงแบบว่า ใช้เงินเยอะๆ ใช้เงินบ้าง น้องคณิงเป็นคนที่ทำงานแล้วเก็บเงินเก่งมาก เฮ้ยตอนเธอพูดถึงน้องคนนี้น้องฟุ้ง ไปหาพี่โอช่วยคุยยังไงดีคะเจอทีเหมือนเป็นคนว่าแค่มันก็เขินแล้ว ชอบอะไรอ่ะ ชอบอะไรก็มาชวนคุยเรื่องนั้นดิ ชอบพี่ก็มาชวนคุยเรื่องพี่ จบจบ ชวนแล้วพี่แอดมิน ไปเที่ยวเหมือนกันทำงานทุกวัน ทุกคนต้องให้เวลาตัวเองไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างนะคะ อยากเล่นคอนเทนต์แบบว่า แบบ กับแฟนๆอะที่แบบว่า ไม่ถ่าย BNK ทั้งวันจะตายไหมแล้วก็แบบตัดภาพไปที่ทุกคนแบบนอน มันน่ารักอะทุกคนหนูนึกถึงทุกคนมากเลยอะคอนเทนต์เนี้ย <laughs> ไม่ลางานสักวันจะตายไหมแล้วก็ <laughs> น่ารักอะทุกคน หาน้องๆคือการไปเที่ยว เอามีใครอยากเล่นกับหนูไหมคะ <laughs> คือหนูเกรงใจทุกคนเนี่ยมันดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่ว่ามันตลกดีอะ